ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น พี ซี นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับซึ่งรุ่น สิบเอ็ด นะฮะแน่นอนนะฮะเป็นตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย KOMATSU ของเขาณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับนี่นะฮะรุ่นตัวท็อปนะฮะรูปทรง body เนี่ยก็มาเป็นโฉมใหม่นะฮะทำออกมาบึกบึนนะฮะดูแข็งแรงดูเท่ดูหล่อมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะรูปทรงด้านหลังในบึกนะฮะเท่มากๆเลยตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ safety จัดเต็มนะฮะมีกล้องรอบคันนะฮะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากนะฮะด้านหลังตีโลโก้ KOMATSU หล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่งามๆนะครับคันนี้นะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สเปคของเขาตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับมาดีมากๆนะฮะเขาจะมาเป็นสเปคอาร์มยาวพิเศษแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นอาร์มยาวพิเศษนะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับตัวที่เป็นอาร์มธรรมดาเนี่ยเขาจะมีความยาวมากกว่าตัวธรรมดาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆท่านใดที่เอาไปจ้วงยาวๆหรือว่าตักของขึ้นสูงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับสเปคอาร์มยาวพิเศษแล้วก็มีหนำซ้ำเป็นสเปคใบแท็กใหญ่พิเศษด้วยนะครับนี่ลงบ่อลงเลนนี่บอกได้เลยว่าไม่มีจมนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะส่วนล่างก็สวยกิ๊บเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่งามมากนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นะแล้วก็เจ้าของหน้างานเก่าเนี่ยดูแลรถค่อนข้างดีด้วยนะมีตัวที่วางรองเท้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ดีมากๆตัวนี้นะครับสวยนะคันนี้นะครับรุ่นท็อปแบบนี้นะฮะไม่ได้มีมาบ่อยท่านใดที่กำลังตามหาเนี่ยรีบจับรีบจองเลยที่บุ้งกีแน่นอนมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับช่องเก็บของด้านข้างก็แน่นอนมีมาให้เรียบร้อยนะตามสไตล์รถขุดจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่สวยมากนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกของเขากันหน่อยนะครับ นี่ ครับแห้งๆสวยๆนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับปั๊มแห้งสวยดีมากนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะนี่กับด้านหลังก็สวยตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับนี่เชิบ เนียนๆนะฮะแผงหม้อน้ำกรองอากาศว่าแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็รุ่นใหม่อย่างนี้นะฮะเขาจะมีสวิตช์เปิดปิดแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เผื่อนั่งงานอยู่นานๆหลายวันนะก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตนะฮะกันแบตรั่วไหลได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็มีหนำซ้ำตัวนี้มีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เผื่อหน้างานมีคนขับหลายคนนะก็สามารถสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมานั่งไร้สายเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับนี่ถือว่าดีมากๆนะครับโอเคอ่ะเข้าไปภายในกันนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะสภาพภายในสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูนะครับชึบ นี่หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนี่นะฮะสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายมากๆพวกแอร์การทำความเย็นนะฮะก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ ปึ๊บเอานี้ขึ้นก่อนนะฮะอันนี้ลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับนี่ นี่นะโอ้ยแรงปั๊มโคตรดีโคตรแรงนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยกดตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะลูกค้าครับนี่นะฮะปั๊มแรงพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราอีกฝั่งกันบ้างนะครับนี่นะฮะ control นะครับใช้งานได้ครบดีปกติเลยนะครับแล้วก็ไวมากเลยนะอันนี้คือรอบต่ำสุดนะฮะลูกค้าครับโอ้โหไม่รู้สึกเลยว่าเป็นรอบต่ำนะนิ่มมากตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะ ถอยหลังนิ่มๆนะครับบิดตัวทีละข้างนะครับนี่นะฮะสู้แรงได้ดีมากๆเลยเอาไปในพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถัดไปด้านหลังกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขากันต่อนะครับแต่เดี๋ยวเราตัดไปเลยครับผมถัดขึ้นมาด้านบนผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับนี่เปิดแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับสภาพเครื่องนะฮะก็มาแห้งๆสวยๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ฝาลงฝาหลังก็สวยนะครับหลังคาสวยนะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาจะมีช่องกล่องเก็บเครื่องมือนะฮะติดมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะมีมาให้สองจุดเลยตรงนี้หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูแพร control กับมอเตอร์สวิงของเขากันหน่อยนะครับนี่นะฮะ บอกได้เลยแห้งๆสวยๆเช่นเดียวกันจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสิบเอ็ดคันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับเลยแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาจะทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยที่สำคัญสเปคดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นแท็กใหญ่อาร์มพิเศษนะฮะก็มีมาให้พร้อมเลยท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้กับตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสิบเอ็ดคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะท่านใดที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ